ลูกค้ามาบอกว่า ช่วยทำเครื่อง TZR ให้หน่อยครับ ตอนแรกก็เข้าใจว่าจะเอารถมานะครับ แต่ปรากฏว่า หอบมาแต่ตัวเครื่องนะ <laughs> ก็เลยไม่รู้ว่าจะเทสยังไงนะ แต่ก็ เทสแบบนี้เลย นะครับ ก็คือเป็นรถที่เครื่องนี่โอ้โหต้องบอกว่าเน่ามากๆ TZR คันนี้ถ้าใครจำได้นะเดี๋ยวผมกลับไปย้อนดูคลิปเก่าก่อน คือสนิมเต็มคันเลยทีเดียวเต็มเครื่องเลยทีเดียวสำหรับ TZR คันนี้นะครับ แล้วก็ลูกค้าบอกให้ทำเครื่องผ่าเครื่องให้ใหม่ตอนนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ติดเครื่องให้ฟังแล้วนะครับ นี่เลยเอาตามนี้เลยนะเครื่องเงียบมากระบบวาล์วทำงาน นะก็อันนี้ก็เป็น ฝีมือของช่างลานะสุดยอดเลยฝากติดตามช่างลาด้วย Facebook ก็ช่างลานะครับเข้าไปติดตามหน่อยแล้วกันนะครับให้กำลังใจช่างหน่อยถือว่า ทำเครื่อง TZR ออกมาได้จบจริงๆเงียบกริบเลย โอ้โห เดี๋ยวให้มารับตัวได้เลยนะฮะสำหรับเครื่องตัวนี้นะครับ TZR หนึ่งร้อยห้าสิบ วาล์วเปิดโลกเปลี่ยนเช็คแล้วเครื่องเงียบจริงๆขอเบิ้ลอีกรอบหนึ่ง ทิ้งท้ายทิ้งท้าย ก่อนเครื่องมันจะร้อน ควันเริ่มออกแล้ว เรียบร้อยครับนี่ มารับได้เลย